คุณกำลังติดตามรับชม จิปาถาทีวี ดูดี Channel สถานีความเชื่อและสุขภาพ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือบก.ปคบ.ร่วมกับเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดทำโครงการผักสดปลอดภัย ส่งเสริมคนไทยสุขภาพดี ภายใต้ทฤษฎีตำรวจผู้รับใช้ชุมชน หรือสายสืบผักสดรีเทิร์น
การควบคุมก็ต้องอาศัยทั้งทุกฝ่าย <laughs> นะครับ โดยเฉพาะสำคัญก็คือผู้ผลิตนะฮะและ ผู้จำหน่ายนะครับ ก็ผู้ผลิต ก็ต้องให้ความร่วมมือในการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ว่าต้องพ้นระยะที่ ระยะไม่ปลอดภัยแล้วถึงจะเก็บเกี่ยวมา สู่ตลาดสู่ผู้บริโภคนะครับ จะต้อง เมื่อสู่ตลาดแล้วตลาดก็ต้องมีการทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามีความปลอดภัย จริงหรือไม่นะครับ เป็นการเช็คขั้นที่2นะครับ อันนี้ก็ ต้องมีความร่วมมือของสองฝ่ายด้วยกันนะครับ ต้องใช้หลายฝ่ายด้วยกันมีเครือข่ายด้วยกันที่อย่างที่จัดประชุมในครั้งนี้นะฮะ ทุกภาคส่วนเนี่ยหลายองค์กรทั้งภาครัฐเอกชนอย่างห้างใหญ่ๆก็ตามก็ต้องช่วยกันทั้ง ปกครองท้องถิ่นก็ช่วยกันอบต.หลายที่ก็จัดโครงการแบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะ
ภายใต้การสนับสนุนของสสส.เพื่อให้ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับผักสดตั้งแต่ต้นทาง คือเกษตรกรผู้ปลูก ไปถึงผู้ประกอบการปลายทาง คือผู้จำหน่ายผักสด เช่น ตลาดสด และห้างค้าปลีก มีความเข้าใจในเรื่องผักสดปลอดภัย ตั้งแต่การควบคุมการใช้สารเคมีในการปลูกผัก และจัดส่งผักมายังแหล่งจำหน่าย มาตรฐานการคัดเลือกซื้อผักสดมาวางจำหน่าย ขั้นตอนการตรวจสอบความปลอดภัย สภาพปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น การพัฒนาสถานที่จำหน่าย ให้ได้มาตรฐานทางสุขาภิบาล
ต้องอาศัยความร่วมมือทุกส่วนนั่นส่วนที่1ส่วนที่2ก็คือเรื่องการประชาสัมพันธ์ที่ท่านบอกว่าทั่วถึงทั่วถึงหรือไม่เนี่ย ถ้าเราสามารถประชาสัมพันธ์ได้ให้คนมีความรู้เนี่ย เมื่อทุกคนมาช่วยกันเนี่ยเรายังมีโครงการต่อก็คือสายสืบผักสดนะครับตอนนี้เราก็คือเราต้องการภาคีเครือข่ายที่จะช่วยสอดส่องดูแลถ้าเกิดมีคนก็เรียกมีตาเยอะเนี่ยคนกระทำผิดก็จะน้อยลงนะครับและซึ่งความปลอดภัยกับประชาชนก็จะมากยิ่งขึ้น
จึงได้จัดมีการประชุมสัมมนา แนวทางการแก้ปัญหาผักสดไม่ปลอดภัย และการพัฒนาสถานที่จำหน่ายผักสดให้ได้มาตรฐาน โดยเชิญสมาคมค้าปลีกไทย พร้อมตัวแทนห้างสรรพสินค้าที่เป็นสมาชิก สมาคมตลาดสดไทย พร้อมตัวแทนตลาดสดที่เป็นสมาชิก สภาเกษตรกรแห่งชาติ พร้อมเกษตรกรเครือข่าย และผู้ประกอบการอื่น ๆ ที่ให้ความสนใจเข้าร่วมการสัมมนาโดยมีวิทยากรที่ให้ความรู้เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ควบคุมดูแลโดยตรง เกี่ยวกับการใช้สารเคมีในการปลูกผักของกรมวิชาการเกษตร ตรวจสอบสารเคมีตกค้างของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ หน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลสถานที่ขายผักสดในตลาดของสำนักงานอนามัยกรุงเทพ องค์กรเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภค และมูลนิธิชีววิถี และมีตัวแทนผู้ประกอบการตั้งแต่ผู้ปลูกผักสด สภาเกษตรกร ผู้จำหน่าย สมาคมค้าปลีกไทย และสมาคมตลาดสดไทย เข้าร่วมในการสัมมนาเพื่อให้ได้ข้อมูลครอบคลุมทุกด้าน เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน
เราก็จะโฟกัสไปในกลุ่มของโรงเรียนด้วย เพราะว่าเราถือว่าโรงเรียนเป็นรากฐานที่ดีเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยเราไม่สามารถทำคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการรวมตัวที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากคนที่มีความพร้อมก่อน พัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันร่วมกับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชนนะคะ ใครมีความพร้อมเราช่วยกันทำก่อน แล้วก็เกษตรกรรายใดที่มีศักยภาพ เราก็สนับสนุนเขาให้เข้ามาจำหน่ายในห้าง จะทำให้ตลาดเราเพิ่มขึ้น ก็จะมีกลุ่มของตลาดสีเขียว ตลาดปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราเป็นการบูรณาการร่วมกันค่ะ อย่ามองว่าตรงนี้เนี่ยเราจะทำแค่จุดนี้เท่านั้น ตำรวจท่านมาช่วยเราให้เราทำงานได้เร็วขึ้น รวดเร็วขึ้น
ในการสัมมนาครั้งนี้ผู้ดำเนินโครงการและผู้ประกอบการที่เป็นสถานที่จำหน่ายผักสด มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนาสถานที่จำหน่ายผักสดให้มีมาตรฐาน ระหว่างกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค กับคณะอนุกรรมการ Product Safety สมาคมผู้ค้าปลีกไทย และสมาคมตลาดสดไทย เพื่อให้บังเกิดผลการดำเนินการเป็นรูปธรรมต่อไป คุณกำลังติดตามรับชม จิปาถาทีวี ดูดี Channel สถานีความเชื่อและสุขภาพ